กูรูผู้ท่องเที่ยวผู้ชำนาญการด้านการท่องเที่ยวต่างประเทศฟันธงทิศทางเดียวกันฮะผลกระทบท่องเที่ยวกัมพูชาเนี่ยหนักกว่าประเทศไทยแม้ว่าตัวเลขจะห่างกันเยอะในแง่จำนวนหัวและรายได้นะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดยบางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว กูรูผู้ท่องเที่ยวผู้ชำนาญการด้านการท่องเที่ยวต่างประเทศฟันธงทิศทางเดียวกันฮะผลกระทบท่องเที่ยวกัมพูชาเนี่ยหนักกว่าประเทศไทยแม้ว่าตัวเลขจะห่างกันเยอะในแง่จำนวนหัวและรายได้นะครับเรื่องนี้ฮะสำนักข่าว CNBC เนี่ยรวบรวมเกี่ยวกับความคิดของนักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์นัก สถาบันเรื่องการเมืองระหว่างประเทศทั้งหมดเพื่อที่จะมาเปรียบเทียบกันนะครับทำไมต้องเปรียบเทียบก็เนื่องจากว่าประเทศในแถบของภูมิภาคอาเซียนโดยเฉพาะที่อยู่ในแผ่นดินอินโดจีนเนี่ยก็จะมีอยู่ไม่กี่ประเทศนะครับที่ใช้เรื่องของตลาดการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นตัวฟื้นเศรษฐกิจไทยชัดเจนนะกัมพูชาก็ตามมาฮะมาเลเซียเองก็ใช่นะฮะรวมไปถึงเวียดนามเองก็มีเรื่องการท่องเที่ยวนะฮะแต่ทีนี้บังเอิญว่าไอ้ความขัดแย้งตอนนี้เขาก็เลยมาให้น้ำหนักโฟกัสกันอยู่ที่ไทยกับกัมพูชาว่าในเรื่องของตลาดท่องเที่ยวเนี่ยตกลงเนี่ยใครจะเสียหายมากกว่ากันนะครับก็เริ่มจากคนแรกเลยนะครับศรีปนาแบนเนอร์จีนะฮะเป็นนักวิจัยจากสถาบัน Observe Reserve Foundation หรือว่า โอ อาร์ เอฟ นะฮะก็พูดถึงเรื่องไอ้ช่วงที่มันไม่สงบไอ้ช่วงที่มันปะทะกันเนี่ยนะครับห้าวันจริงๆวันนี้เข้าสู่วันที่หกแล้วนะฮะแต่ว่าในช่วงประมาณ สี่ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ยการปะทะต่างๆที่หมดทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสองประเทศที่โดนเต็มๆโดนในแง่โดนคำเตือนจากนานาชาติว่าหลีกเลี่ยงอย่าเข้าไปไม่จำเป็นไม่มีธุระด่วนกิจการอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องเดินทางเข้าพื้นที่ในเจ็ดจังหวัดพื้นที่ที่ชายแดนเขาปะทะกันอยู่นี่นะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะฮะเขามองในแง่ของทั้งไทยทั้งกัมพูชา เขาก็มองในแง่ไทยก่อนนะครับว่าไทยเนี่ยมีความจำเป็นในการฟื้นการท่องเที่ยวให้ได้เร็วที่สุด เพราะว่าตอนนี้คือมันช้ากว่าประเทศเพื่อนบ้านมาแล้วเนี่ยนะฮะร่วมๆจะปีที่หกแล้ว เพื่อนบ้านก็ฟื้นเขาไปเทียบตรงไหนรู้ไหมเทียบก่อนโควิด สิบเก้า ตอนนี้ประเทศไทยเทียบกับก่อนโควิด สิบเก้า เนี่ยเรายังไม่ฟื้นเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ ล้านคนเลยนะฮะแต่ประเทศรอบข้างก็ไปหมดแล้วนะเขาฟื้นหมดแล้วนี่นะฮะดังนั้นตรงนี้พอมันเจอเหตุการณ์เรื่องของการปะทะความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาตรงชายแดนเข้ามาด้วยเนี่ยมันก็เลยมีปัญหาเรื่องการฟื้นตัวเศรษฐกิจของไทยเนี่ยอาจจะช้ากว่ากำหนดนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขามองต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าแต่ในแง่กัมพูชาก็ปรากฏว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือในการจัดการฟื้นตัวสภาวะเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งตรงนี้น้อยกว่าประเทศไทยหมายถึงเครื่องมือที่ใช้ในการฟื้นภาคการท่องเที่ยวกันเนี่ยนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะฮะ นักวิเคราะห์คนนี้ศรีปันนาแบนเนอร์จีเนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าไอ้การที่มันจะขยายเป็นยกระดับใช้คำว่า war หรือสงครามเนี่ยไม่น่าเกิดขึ้นคือมันเป็นเรื่องของ clash หรือปะทะเนี่ยใช่อันนี้ไม่เถียงนะครับความสูญเสียแหละมันมีแน่นะฮะแต่ว่าถ้าจะยกระดับเป็นสงครามเนี่ยไม่น่าเกิดขึ้นเพราะเนื่องจากว่าทั้งสองประเทศพึ่งพาการท่องเที่ยวนะฮะส่วนมุมมองอีกคนหนึ่งเนี่ยนะโจชัวเคลันติกส์เนี่ยนะครับเป็นนักวิจัยทางด้านของการเมืองระหว่างประเทศ ซี เอฟ อาร์ นะครับเอาบอกว่าผลกระทบกับไทยละน้อยเลยครับด้วยเหตุผลว่าอะไรรู้ไหมฮะ คือเจ็ดจังหวัดเนี่ยนะฮะมันอยู่ตรงอีสานใต้อ่ะโค้งมาตะวันออกนิดๆเนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ยอยู่ห่างจากแหล่งท่องเที่ยวที่ทำเงินและรายได้สูงสุดของประเทศก็คือกรุงเทพหรือแม้แต่ภูเก็ตที่อยู่ภาคใต้ เพราะฉะนั้นทั้งระยะทางก็ห่างแถมสถานที่เกิดเหตุก็คนละภาคนะครับดังนั้นจุดนี้ไม่น่าทำให้นะฮะเรื่องของผลกระทบต่อไทยมีมากแต่ในขณะเดียวกันผลกระทบต่อกัมพูชาจะเยอะนะฮะต่อมาครับเกษมพันธ์รัตนมารานะฮะอันนี้คนไทยเป็นหัวหน้าฝ่าย วิจัยของบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทยเนี่ยนะฮะเขาบอกเลยครับว่ากัมพูชาเนี่ยได้รับผลกระทบจากการท่องเที่ยวเนี่ยมากกว่าไทยนะครับเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมฮะ มุมนี้น่าสนใจคือแกวิเคราะห์ว่าพอปิดชายแดนพอเกิดการกระทบกระทั่งพอเกิดการปะทะยกระดับการใช้ความรุนแรงทางทหารเนี่ยอะไรที่ตามมารู้ไหมฮะ คาสิโนร้าง คนไทยเลย ไม่ได้ข้ามไปเล่นเพราะไม่ได้ข้ามไปเล่นเสร็จปั๊บรายได้คาสิโนขาดหายของฝั่งกัมพูชานะครับดังนั้นตรงนี้เองก็เลยทำให้เป็นไปได้สูงเลยครับที่จะทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยนะครับของรายได้ฝั่งฝั่งกัมพูชาเนี่ยได้รับผลกระทบและเสียหายมากกว่าประเทศไทยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูคำตอบกันนิดหนึ่งนะครับว่าตกลงแล้วจะก่อนหรือหลังเส้นตายนะครับ